Hello สวัสดีครับ วันนี้ล็อกสายล็อกก็มานะครับ เกม Amazon Jungle ตะลุยป่ามหัศจรรย์ ในค่าย เอ อี Gaming วันนี้ล็อกมีทุนมาแค่ สองร้อยสี่สิบห้า นะ แต่ก็ต้องพาไปแตก มาแล้วก็อยู่กับเว็บ ยูฟ่า พี เอ็ม จี แปดแปด มีแอดข้างหน้าเหมือนเดิมนะทุกคนสมัครฟรีนะ สมัครวันนี้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีทันทีไม่ต้องทำ turn จากยอดที่เติม จากยอดที่สมัครว่าง่ายๆอ่า มาใน bet สี่บาทห้าสิบสตางค์ก่อนเลยทุกคน ไอ้ Jungle นี่ก็อยู่ในค่าย เอ อี Gaming นะทุกคน ค่ายนี้แตกง่ายนะ แตกง่ายหลายเกมเลย หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> มาเรามาดูกันทุกคน bet สี่บาทห้าสิบ จะมีอะไรตื่นเต้นเร้าใจไหมทุนสองร้อยฝ่า เฮ้ยวายไม่โดนอะไรเลยวะ วายไม่โดนอะไรเลยต้องขยับแล้วต้องขยับหน่อย มามันที่ bet เก้าบาท ยังไง แจ็คดอกนี้ โอ้ย แย่แย่แย่ วาย เฮ้ย มันจะเงียบไปขนาดนี้วะ เอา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 โบนัสทุกคน อืม หลอกล็อกได้ อ่า เราก็ อยู่ในค่ายยูฟ่า พี เอ็ม จี แปดแปด มีแอดข้างหน้านะทุกคน โบนัส สวยงาม สมัครวันนี้รับฟรี สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่คุณสมัครนะ ไม่ต้องทำ turn เหมือนกับเว็บอื่นขนาดนี้ แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆ ไม่ต้องทำ turn มาแล้วรอกี่ทีวะ แกะโบนัสเกมเนี่ย ไม่เคยจะดู ไม่เคยเข้าด้วย มียี่สิบห้ากับห้ารอไหนดีวะ ที่น่าสนใจหรืออันกลางสิบห้าดีวะ อืม รอสิบห้า รอกลางๆก่อนทุกคน กลางๆ เดินทางสายกลาง แล้วก็ดูแตกไม่แตกกับเบ็ดเก้าบาท อ่า สะสมไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ อย่าไปเสียใจ โอ้ย จะ work กับวะเนี่ย แต่อย่างน้อยเข้าโบนัสมาแล้วทุกคน work ไม่ work อ่ะ สวัสดี ทุกคนอีกหนึ่งรอบนะครับ ผู้ชมใหม่ ผู้ชมเก่าและผู้ผ่านมาชมนะครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ลอกด้วยนะ สมัครวันนี้ก็บอกว่ารู้จักมาจากช่องทางล็อกก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆจากยอดที่สมัครนะครับ อ่าช็อตนี้แตกแล้ว สี่ร้อยฟา สวย มาเหลืออีกสามที เอพีห้าร้อยแล้วห้าร้อยแล้ว ฮ่าก็ยังดียังรอกำไรห้าร้อยหกร้อยก่อน ห้าร้อยยี่สิบหกบาททุกคนกับการขยับเบ็ด ขยับเบ็ดปุ๊บมาโบนัสก็ได้เล่นได้ลุ้นนะวะ เรามาขยับเบ็ดกันต่อ ล็อกจะทำให้ดู ทุนสองร้อยฝาแม่งต้องแตกแต่ว่าไม่แตกก็แตก ทุนสองร้อยฝาตอนนี้เราอยู่ที่หกร้อยฝาทุกคนเข้าโบนัสไปทีนึงตอนเบ็ดเก้าบาท ดูที่ปรับเบ็ดขึ้นมามันจะมีอะไรตื่นเต้นนะ เพราะตอนนี้เราอยู่เบ็ดที่ที่เบ็ดสิบแปดบาทแล้วอ่าดอกนี้หกสิบ เกมมหัศจรรย์ป่าอเมซอนนะในค่าย เอ อี Gaming ทุกคนเข้าไปลองไปเทสกัน มันจะมีอะไรตื่นเต้นดีกว่าเนี่ย เบ็ดสิบแปดบาทมึงเข้าโบนัสให้กูดิ เราต้องสู้นะอย่าไปหัวร้อนกับมันใจเย็นค่อยๆขยับเบ็ดปรับตามเข้าไป ตอนนี้กำไรเราอยู่ที่เจ็ดร้อยทุนมีมาสองร้อยฝ่า แม่งจะเกิดถึงเป็นพันหนูเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย ไม่มีช็อตใหญ่ๆเลยอ่ะขอใหญ่ๆจ้อๆไม่มีเลยอ่ะ เบ็ดสิบแปดบาทนี่แม่งแรงเงียบๆไว้ทุกคนยังไงวะเนี่ย เริ่มเดือดละเริ่มเดือดละเริ่มเริ่มหมันละหมันละหมันเคียว ลองขยับมาที่เก้าบาทไหมเผื่อมันจะวนกลับมาเข้าอีก ดีกว่าอยู่เฉยๆให้มันกินไปเรื่อยๆไม่ได้แล้วทุกคนมันดูแล้วดูไม่ดีแล้วขยับเบ็ดเลยขยับเลยอย่าไปนิ่ง โอ้ยวายดอกนี้โอเคเออมันยังมีอะไรตื่นเต้นมั่งโหเบ็ดสิบแปดกี้ไม่มีอะไรเลยเหงาเลย แต่ลอกวาย เอ อี Gaming มันมีหลายเกมให้ลองนะเกมแม่งแตกง่ายเนี่ยมันหมุนงึ้งงึ้งงึ้งเงี้ยถ้าคิดจะแตกเขาก็แตกง่ายๆงั้นแหละ ทุนไม่ต้องเยอะ เชียร์แม่งไม่มาเลยว่ะทุกคนขยับมาที่สิบแปดบาทอีกรอบ โอ้ยนี่อ่ะมาแล้วทีโถเอ้ยฮะมันก็ปรับไปปรับมาตามเทคนิคของเรามาดูกัน ตอนโบนัสอย่างนี้มันจะยังไง รอเน้นๆเลยว่ามั่งรอห้าหรือยี่หรือยี่ห้าดีวะรอห้าวะทุกคนจัดจานเลยห้าทีเนี่ย วัดแม่งเลยอ่ะแต่ทีแรกเจ็ดสิบสองบาท มาร้อยฝ่าแล้ว ช็อตนี้ยังไง วายเหลือเฟือเลยมึงวายเกินสี่ร้อยแล้วห้าร้อยกับยูฟ่า พี เอ็ม จี แปดแปดมีแอดข้างหน้าทุกคน อยากรวยอยากเกิดแล้วมึงไปเปิดลองสมัครดูเลยในไลน์เลย มีแอดข้างหน้านะยูฟ่า พี เอ็ม จี แปดแปด บอกรู้จักจะมาจากมาจากล็อกสายล็อกลองบอกว่ามาจากล็อกก็พอแล้วก็รับที่รับไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆจากยอดที่สมัครทุกคนมาพันหนึ่งเหลือหนึ่งที โอ้ยอุ่นใจหน่อยขอทิ้งปัง ดอกนี้ โบนัสดอกนี้รวมแล้วพันสี่ห้าสิบห้าโอเคเก็บกำไรแล้วทุกคนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าจะลองเข้าไปลองกันเลยในเกมเนี้ย